คนนี้ที่หนูคนที่ก่อน น้องหง
รับแจ้งว่ามีมีมีเรียกเด็กไปเรียกค่าไถ่แล้วก็ ผู้ต้องหานะก็รับสารภาพนะก็ ทางทางแม่พ่อแม่ผู้เสียหายพ่อแม่เด็กก็เลยมาขอบคุณตำรวจนะที่ได้จับกุมได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็แค่นี้ครับก็ขอบ เป็นการป้องปราม ไม่ให้ผู้ที่จะมากระทำผิดหรือมารวมตัวกันกระทำผิดเกิดขึ้นในพื้นที่นะก็มีการ ทุกพื้นที่สืบสวนหา
เอา ไป เอา
แล้วแล้ว
เราเสพเหรอ
ไปซื้อที่ไหน ไปซื้อกับใคร
ซื้อให้ร้านน้ำให้ค่ะ
ฮะ
ให้ร้านน้ำให้ค่ะ
ให้หลานซื้อมา เหรอ
ร้านคนไปเอาค่ะ
ซื้อเม็ด
สิบเมตรค่ะ
สิบเม็ด
เราเสพเหรอ
กลัวถูกจับเหรอ ฮะ
ฮะ
ไม่กลัวแฟนถูกจับเหรอไปหาว่าแฟนเป็นคนทำร้าย
ก็ทำร่วมกัน
เหรอ ทำร่วมกัน ตอนนี้เขาไปอยู่ไหนน้องหง
เขาหลบหนีอยู่หนองหงส์ค่ะ
เหรออยากให้ถูกจับไหม
ก็กลับมาก็ดี
จะได้เจอ
จะได้อยู่ด้วยกัน ใช่ไหม เลย
ก็ตอนนี้ว่าอยู่ข้างโรงพยาบาลกำลังไปดู
ตามสิมันตาม
ขยายผลด้วยนะ
สั่งแล้วสั่งสั่งลูกน้องสองผมไปดูแล้ว
เนี่ยนะ
ตามเนี่ย
หลานหลานชื่ออะไรหลาน
มาเยอะ
เบอร์ค่ะอยู่บ้าน
นางรอง
กันเสียงค่ะ
เป็นหลานแท้เลยป่ะ
แถลงอยู่เลยเขาทำงานกันอยู่
ชื่ออะไรนะ
เขา
โตแล้วเด็กผู้ชายผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ผู้ชาย
หมอตรวจ กระเพาะที่นู่นบอกมีแอลกอฮอล์
ก็ยอมรับผิดถูกต้องไหมนะเออ เราทำตัวเองไม่ได้มีคนอื่นใครก็ทำนะไม่ต้องเสียใจ สนับสนุน
ผู้การให้กำลังใจร้องไห้เลย
ไม่
ขายยาไม่มีกำไรอายุเท่าไหร่แล้ว เอานะเดี๋ยวให้ความร่วมมือตำรวจนะนะ เราก็รู้ว่าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
มันอร่อยตรงไหน
ฮะ ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม ออกมาแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินใหม่นะนะ เลิกนะ
ไปเป็นเอเย่นต์
ไปไปไป
ให้เห็นด้วย อ๋อแล้วเป็นไงแล้วเป็นไง มาด้วยกันเหรอมาเชิญเข้ามาเลย
ต้องขอบคุณเมย์
การเลยที่อยู่ครับ
ครับ